โรงเรียนบ้านหนองแมงดา ตั้งอยู่เลขที่ 317 หมู่ที่ 3 บ้านหนองแมงดา ตำบลป่าก่อ อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ มีเนื้อที่ทั้งหมด 91 ไร่ 3 งาน 54 ตารางวา ภายใต้การบริหารของนางอิงกมลบุญลือ ผู้อำนวยการโรงเรียนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 17 คน และในปีการศึกษา 2568 มีจำนวนนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รวมทั้งสิ้น 188 คน ส่วนที่ 1 การเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ โรงเรียนบ้านหนองแมงดา มีการจัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ เช่น วันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม วันแม่แห่งชาติ วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ หอประชุมโรงเรียนบ้านหนองแมงดา เพื่อให้ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ได้ร่วมแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ มีการจัดนิทรรศการเทิดพระเกียรติ มีมุมความรู้เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้คณะครูและนักเรียนรักษาประเพณีไทย ร่วมกิจกรรมชมรม To be Number One เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีจิตสำนึกที่ดี มีจิตสาธารณะ และเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมสืบต่อไป ส่วนที่ 2 สถานศึกษาปลอดภัยสุขอนามัยดี โรงเรียนบ้านหนองแมงดา ได้มีการจัดทำประกาศโรงเรียนบ้านหนองแมงดาเรื่อง มาตรการรักษาความปลอดภัยของโรงเรียน ประจำปีการศึกษา 2567 ลงวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียน มีแนวทางในการปฏิบัติตามเพื่อความปลอดภัยของทุกคนภายในโรงเรียน และมีแผนงานและงบประมาณดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยดำเนินงานตามโครงการที่ผ่านการอนุมัติตามแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2567 เพื่อดูแลรักษาและปรับปรุง อาคารสถานที่ สิ่งแวดล้อม สิ่งอำนวยความสะดวกของโรงเรียน และบริเวณโรงเรียนให้สะอาดร่มรื่น ปลอดภัย และเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนบ้านหนองแมงดา ยังจัดทำคำสั่งแต่งตั้งข้าราชการครู รับผิดชอบด้านความปลอดภัยเป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจน คอยดูแลนักเรียนเรื่องความปลอดภัยในสถานศึกษา และยังมีการจัดทำคู่มือสำหรับนักเรียน ครู และผู้ปกครอง ซึ่งมีเนื้อหาครอบคลุมทั้งด้านความปลอดภัย สุขภาพอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานเหมาะสมและสอดคล้องกับสถานศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนตามระเบียบของสถานศึกษา คณะครูและนักเรียนได้เข้าร่วมการอบรมดับเพลิงเบื้องต้น และการปฐมพยาบาลเบื้องต้น เพื่อนำความรู้มาปรับใช้ในสถานการณ์เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน และสถานศึกษาเองก็ได้ดำเนินงานโครงการสุขาดีมีความสุข กิจกรรม Big Cleaning Day เพื่อความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยของสถานศึกษา ในส่วนของคณะครู ได้มีการตรวจสอบอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้ในแต่ละห้อง มีการบำรุงรักษาซ่อมแซมระบบไฟฟ้า มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว โดยการติดตั้งสวิตช์ตัดวงจรอัตโนมัติ และมีฉนวนป้องกันไฟฟ้า รวมไปถึงมีการต่อสายดินอย่างมีประสิทธิภาพ และมีสถานที่จัดเก็บอุปกรณ์ช่างที่เหมาะสม จัดเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยและปลอดภัย และทางสถานศึกษาได้จัดทำแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา และได้มีการติดตั้งถังดับเพลิง พร้อมทั้งมีการตรวจสอบบำรุงรักษา ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานได้ทุกเมื่อ และมีการฝึกซ้อมเกี่ยวกับการดับเพลิง การอพยพการหนีไฟ โดยได้รับความอนุเคราะห์จากองค์การบริหารส่วนตำบลคำเขื่อนแก้ว ในด้านของงานอนามัยโรงเรียน สถานศึกษามีห้องพยาบาล เวชภัณฑ์ และอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้น มีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบงานอนามัยที่ชัดเจน มีมาตรการป้องกันโรคระบาด โรคติดต่อ และเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการเจ็บป่วยให้กับนักเรียน มีห้องสุขาและอ่างล้างมือสำหรับนักเรียน บุคลากร แยกชายหญิงที่เพียงพอ และมีการจัดน้ำดื่มสะอาด มีโรงอาหารสำหรับนักเรียน มีมุมพักผ่อนกระจายตามพื้นที่ต่างๆของโรงเรียน ทางโรงเรียนบ้านหนองแมงดาได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับความปลอดภัยของอาคารสถานที่และแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน โดยปรับปรุงพัฒนาสภาพแวดล้อม ให้มีความสะอาดร่มรื่น สวยงาม ภายในห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ของโรงเรียน มีการเก็บสารเคมีไว้ในพื้นที่ที่กำหนด และปิดฉลากกำกับขวดสารเคมีแต่ละขวด มีมาตรการข้อปฏิบัติเกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษา เพื่อรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้นได้ และทางโรงเรียนได้มีการจัดเก็บข้อมูลอุบัติเหตุ หรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษา มีช่องทางรับฟังความคิดเห็น ผ่านช่องทางออนไลน์ เพจ Facebook โรงเรียนบ้านหนองแมงดา เพื่อรับฟังข้อเสนอแนะ ด้านความปลอดภัย จากครู นักเรียน ผู้ปกครอง พร้อมนำไปปรับปรุงแก้ไขและวางแผนป้องกันให้เหมาะสม นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านหนองแมงดา ได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกความปลอดภัยให้แก่นักเรียน โดยได้ดำเนินโครงการครูแด และโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีภาคีเครือข่าย เช่น สถานีตำรวจภูธรชานุมาน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลป่าก่อ เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับโทษของยาเสพติดและการป้องกันยาเสพติด และภายในห้องสมุดของโรงเรียนบ้านหนองแมงดา ได้มีการจัดวางหนังสือคู่มือ วารสาร เอกสาร สื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ ด้านความปลอดภัย ไว้สำหรับนักเรียน คณะครู ได้ศึกษาค้นคว้าและเรียนรู้เกี่ยวกับด้านความปลอดภัย และในทุกปีการศึกษา ทางโรงเรียนบ้านหนองแมงดา มีการจัดประชุมผู้ปกครอง เพื่อชี้แจงสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรการความปลอดภัยในการขับขี่ของนักเรียน เช่น การจัดระบบจราจร การสวมหมวกนิรภัย นอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองของนักเรียน ในการปรับปรุงภูมิทัศน์และสภาพแวดล้อมของโรงเรียนให้มีความพร้อม และยังมีการจัดตั้งชุมนุมคลินิกเสมารักษ์ และแต่งตั้งคณะกรรมการสภานักเรียน เพื่อช่วยสอดส่องดูแลและเสริมสร้างวินัยให้กับนักเรียน จากการที่โรงเรียนได้ดำเนินการทางด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา ส่งผลให้นักเรียนได้รับความคุ้มครองในสถานศึกษา และผู้ปกครองมีความเชื่อมั่นในสถานศึกษา และยังช่วยยกระดับคุณภาพการศึกษาให้ดีขึ้น ให้ผู้เรียนได้เป็นพลเมืองที่ดี และเป็นกำลังหลักสำคัญของชาติสืบต่อไป ทางโรงเรียนบ้านหนองแมงดาขอขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการรับชมรับฟังวีดิทัศน์นำเสนอ